สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องตอนนี้รถค่าพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ รถค่ามัน เป็นห้องลงไปบุบลงรถปิด สูตร ไปบ่ได้เฮิงเติบเลยนี่
ได้แล้วมาเนี่ย
ได้ปะ
นั่นก็ได้แล้ว
ทางอ้ายเพิ่นมาแต่บ้านครับ เด็กกับอ้ายเพิ่นซอยยก ซอยสู้ยุ หนึ่งสองสามอึบ อึบ มันตีนฝั่งนี่เนาะ โอ้ย ตีนฝั่งนี่มันมืนมันเป็นมันแบบมัน ขี้ดินนะมันแบบบ่มีไม้ห้อง เห็นเพิ่นบืนตั้งแต่พี่
ยางนี่อ่อนโคตรยางค่ะ
โอ้ อย่างฝั่งนี้อ่อน
ที่ว่าห่วงเนี่ย
อ่อนแล้วเป็ดออกมาขนาดนี้
อืม
อีกหน่อยค่อยแบบ
มันน่าชื่อเสียมไหมน้ำพ่อ เสียมกับจก หน้าฝนแบบนี้
ได้
มันตกห้องมึงนี่ ฝั่งนี่แบบเป็นขี้ดิน โอ้ ตีนตัวนี้มันคาอยู่ฝั่งนี่นี่ จักสิไปรอดบ่บ่รอดนี่อ๋อตัวมันแบบมันมืน <laughs> มันตกคลอง ถอยก็บ่ได้ฝั่งนี้มันมืน ฝั่งนี้
ทางนั้นมันค่าบ้าง มันจะล็อกไว้
ตัวนี้มันไปนี่ มันหลอน เบิร์นขึ้นตรงนี้บ่ได้เนาะ โอ้หมดมือ
ข้างหลังบุญบุญข้างหลัง
ลองเบิ่งวันนี้ เขาคนมาซอยยุกกันเสีย โอ้ อ่า
เดี๋ยวก็ถอยหลังไปนึงวะ เออโยกโยกโยกลงได้หนึ่งนะพอมันเออ
จังไหนคนบ่ เออ บ่ได้ เอ๊บเอ๊บไปแล้วอีแล้วเอาเลยโอ้ โอ้ ยางอ่อนบ่
ยางก็อย่างงอนนั่น เติมยาง
ได้บ่วันนี้
ได้แล้วบัดนี้
โอ้ เลย ของคุณปะ
ไปนี่ก็ได้ลงมานี่ก็วิทย์
มันอ่อนมันมื่นนั่นนั่นคือ
โดย
มานี่คือเก่าก็ได้ฝนบ่ตก
โอ
มานี่ก็ได้แต่ว่านั่นที่นี่มาเฮานี่เราญาติบางนี่เราทักมาพี่แบบ
้ โดยขอบใจเด้อ <laughs> ขอบใจละลาย
ถ้าแล่นขึ้นมานี่เลยก็บ่เป็นหยังกันนี่
โดย บ้านปะนาม
สิไปบ้านประนาม
เนอะบ้านปะนามก็สิเข้าย่างเข้าไปอีกมันเป็นคลอง
มันก็เข้าไปได้อีกไปจอดรถไว้หั่นก็สิย่างเข้าไปอีกวัน
ได้อยู่ตีนวัดนะฮอด
ฮะ
เข้าวัดมันได้อยู่
บ่อันเฮาสิเข้าไปทางคลองกันเด้ที่เพิ่นเฮ็ดคลองกันชลประทานน่ะ
เข้าคลองเลาะคลองไปอีก
แม่น มันยากเข้าไปทางนั้น
แต่มันสีเข่า
แม่นต้องได้จอดพี่
จอดแล้วย่างเข้าไป
จอดอยู่ปากทางพี่แล้วก็ย่างเข้าไปอีก
โดยมาบุรีพ่อทั้งเอ้ยกับไอ้เพิ่นทุกเพิ่นกันสองคนเพิ่นมาช่วยขอบใจเด้อ
โอ้ยขอบใจละลาย
<laughs> โดยพ่อพ่อดีจักสิได้หลายช่องผัวเมียเฮา
ตัวนี้ตีนนี่ มันตกอันนี้เนาะมันตกอันนี้เหรอมันละมื่นนี่
เป็นขี้ดินมันมืนเนาะ ค่าเฮิงเติบ
เท้าขึ้นมาพี่ได้บัดย่านวังนี้มันสิมื่นวังนี้ว่ะ ก็เลยนะฮักไว้หันบัด
หักไปหันเดี๋ยวตกลงหันเลย
เออ
ตัว
แค่จริงเท้าขึ้นมาพี่แล้วก็ได้เนาะ
มันผิดพลาด
เขาคิดว่าวังนี้เด้นี่มันช่วงสิมื่นว่ะ
แต่ลงนี่ยังกระเด็กนี่
แม่นนั่นแหละ
นี่เป็นคลองนี่
ย่านคลองนั่นนี่แหละก็เลยหลีกมาพี่
อ๋อเพิ่นมีน้ำใจซอยแล้ววันนี้ผู้เพิ่นไปขอบมุกขอบใจเพิ่นได้เนาะมาตรงนี้เนาะ
เลยเลย
เลย ป้าบัดนี้ไว้พี่น้องเอ้ยไปต่อบัดนี้ โอ้มันบ่เป็น เรื่องง่าย หน้าฝนนี่ไปลำบาก มีแต่ทางห้อง ตอนนี้ เหือแตกเหือแตนทางบ่ตรงนี้เพิ่นก็ ดินฟังนี่เพิ่นเอาตีนรถเขาอ่อนเพิ่นว่า ฟังเจ้าน่ะตีนรถอ่อน โน่ตอนนี้ทางสิบุญกับบ่ทองมีกำลังสิเป้าหมายไปบ้านป้าน้ำเพื่อพี่น้องเลย จักสิไปเข้าฮอดและสำไรตอนนี้
เพิ่นถามเฮาว่าเอ้า รถเจ้าบ่แม่นรถโฟวินบ่เพิ่นว่าโอ้บ่แม่นว่ะ
อ๋อ หมูแม่น
เฮาแล้วว่ะ นึกว่าโฟวินนะเหรอบ่แม่นเนาะบ่มีปัญญาซื้อเนาะ
หมอน้อยนั่นออกมาเบิ่งนะเมื่อกี้นี่
อืม
โอ้ยอันนี้ก็ยังบืนจักปีเฮานี่
นี่ก็ยัง
เทิร์นเอาอีกเนาะ
โอ้ย
รถมันด้าเฮาไปเทิร์นเอาอันนี้ก็บ่แม่นว่า
ถ้า บ่ได้ขายคันนั้นก็คือสิบ่ได้อีกเนาะ
โอ้ยบ่ได้เพื่อนพี่น้องเลย
อืม
ก็สิหาเงินได้รถเป็นคันมันบ่แม่นเรื่องง่าย น้ำพักน้ำแรง
อ๋อตัวแม่
เนาะ โอ้ยโอ้นี่บอกว่ามาท่วงว่ารถสบุญวันนาอีกเนาะ
คำคือปีกายนี่เนาะมาด้าคันนั้นน่ะ เฮ้ยสาวบุญมาหน้าว่ะ
แม่น
เด็กน้อยแต่เพิ่นก็บ่ได้ซอยหยังเฮา
ปะบ้านนี้ รถสบุญบนหน้าข้าพุ่นเนาะ
แม่น
ปุตตะข้าข้างหลังพุ่นปีกายนี่พาตะลุกหันถ้าอันไอ้วิ่งกับไอ้เพชรอันเพิ่นสิฮู้เฮาบอกเพิ่น แต่ว่า
เขาสิหาทางไปก่อน
FC เพิ่น มาทางฝั่งนี้เด้อว่าทางนี้เด้อบัดนี้ บ่พอคนมีน้ำใจอีกตายรถเฮา ยังดีเมื่อวานนี้เพิ่นมีน้ำใจเนาะ
แม่
แล่นใส่แซวๆเฮ้ยพี่น้องเอ้ย จอมพ่อเมียแล้วก็โหลดจากรถจักรเลยแล้วก็
กระโดดลงมาเลยแล้วก็
อุ้ย
หน้าตาเพิ่นคือใกล้ๆอันสาวสอยแท้บ่เนาะเป็นพี่น้องกันไปจังเนาะ
เพิ่นมาแต่หน้าโป่งพุ่นนะ
แม่นบ่
โดย
อ๋อ
เพิ่นมาแต่หน้าโป่งพุ่นน่ะบ้านเพิ่นหน้าโป่งบ้านหน้าบัดเมื่อนี่ให้โค้งเมื่อพุ่นเด้อเราอ่ะ
มันสิง่ายกว่ากันแน่เรา
มันสิง่ายกว่ากันเราอ่ะ เฮาก็บ่ได้ไปทางพุ่นแตะลนได้
เขาก็บ่ได้มานี่แต่หึงเนาะ
ทาง บ้านน้องแอมเนาะเพิ่นให้โค้งมาทางบ้านน้องแอมพุ่น
แม่นแม่น ทางเฮือนน้องแอม
โดย แต่เฮาก็บ่ได้ไปทางพุ่นแตะลน หน้าฝนเว้ยพี่น้องเอ้ย
มันสิยากกว่าซี่แหละ
ยาก ยังสะนี่หยอกกันเชยเยอะนี่ ป่ะบัดนี้ อาสิถ่ายถนนหนทางเบิ่งน้ำกัน ว่าสิไปฮอดบ้านปานามเพ่พี่น้องเอ้ย อันนี้หันธรรมดาได้ผ่านมาเมื่อกี้นี่ยังโหดเนาะ
แม่นแม่น
ตก มันขายยังขายพุ่มพวงบ่
แต่
ขายขนม
ซ้ำตัวกินนี่ยังธรรมดา
เจอปีกายนี่โหดกว่านี้
ถ้าไปเจอทางเข้าเพื่อนได้บรรตานะ
โหดโหดกว่านี้หลาย
เนาะ บ่จักคำว่าสิโหด
เพราะหน้า <laughs> หน้าฝนเนาะเพิ่นก็
แม่
สิซ่อมแซมกับบ่ได้เว้ยพี่น้องเอ้ย
นี่ไง
ยิ่งซ่อมแซมมาช่วงนี้ยังไปบ่ได้เลยได้ต้องบิดหน้าฝนพุ่น มันก็ยากตอนนี้ โอ้ย ตอนนี้ก็บ่ไอ้ทองมีเพิ่นเครือแตกเครือแตนตอนนี้
เพื่อแต่เพื่อแต่
<laughs> บืนบุนบุนขึ้น
มันถ้ามีเสียงเนาะ
แม่นมัน
เสาะเสาะเสาะลุกก็ได้
เราต้องซื้อเสียมติดรถด้วยพร้อมเนาะ
อยู่ตอนแรก มันบ่มีมันนั่น
แบบเราล่ามน้อยแล้วทำไมพอดีล่ามสั่นมัน
เฮ็ดสั่นๆบ่
แม่น
เฮ็ดสั่นๆเลยเนาะ
ไปนี่ โอ้ หลาน้อยดีดดีดรถ
เริ่มเข้าเส้นทาง
ทางดี
สายโหด
ทางดีเบิด มีแต่ทาง ยังบ่ดีวัดนี่ มาบัดนี้เขาน้ำจำปาเป็นบ้าเป็นชาบ่ได้ โอ้บ่ได้มาแต่โดนๆนะพ่อพี่น้องเอ้ย โดย นี่แหละทางเข้าหมู่บ้านเอ้ยบันตา ก็จะไปถึงเพิ่น นี่ก็ธรรมดาหม่องง่ายหม่องนั่นเนี่ยโอ้น้ำมากบ่ น้ำหาสิลงได้
แม่นฝนตกเด้
เสียงน้ำขึ้นว่าพี่ฮอดขัวพี่เนี่ยมึงเนี่ยเนาะกันมันนะ
อืม
ข้าวหน่อยเห็นน้ำมาสินี่คักแล้วไปหาหน่อไม้ ลงน้ำไปน้ำ โด
อ้าวเขาเนาะเขาเพิ่นเกี่ยวขนมบ่ได้ผม นี่ถ่ายธรรมชาติ
ถ่ายธรรมชาติบ่แม่นธรรมชาติได้เมื่อกี้นี่ตื่นเต้นได้เติบเมื่อกี้นี่
ตอนนี้เป็นธรรมชาติแล้วตอนนี้
<laughs> ตอนนี้ธรรมชาติแล้วบ่
ที่นี่เหือแตกเลยกินนี่
มันก็หม่องมันเป็นตลุกแน่บ่เป็นตลุกแน่เฮ้ยพี่น้องเอ้ย แสดงว่าน้ำขึ้นมาฮอดพี่แล้วตรงนี้เลยมื้อนี้น้ำบ่แกงนะ
แม่นนี่น้ำท่วมเขาบ่ได้นี่
น้ำท่วมเข้าอ่ะน่ะ
เกี่ยวกับตายบ่ได้เนาะ
แม่น ได้ยินเขาเจ้าว่าผ่านมานี่น้ำแถวนี้ออกแกงน้ำท่วมเข้า
ก็สิแม่นอยู่พี่ทางน้ำท่วมมันพี่
เห็นว่ากั้นน้ำเนาะ
แม่นกันน้ำเต็ม
น่ะ
อ๋อขึ้นรถท่วมเช้าเที่ยงแล้วหุ่นเนาะกันมันหู
ได้เข้าแล้วตนตายเหยาะบ่ได้นะให้นะ
เอ อพี่ตายไปแล้วนี่ เขาตัวนั้นตายไปเลยผม
ถ้าน้ำท่วมหลายมื้อ
โอ้
ป้าตัว บ้านเฮาว่าออกแกงอยู่แต่ยังไม่ได้ท่วมเข้าตายปานนี้
บ้านเฮายังบ่ได้นั่นตอนนี้
ไปว่า
ถ้าท่วมบ้านเฮานี่คือว่า
มาเดินอยู่บ่ได้
บ้านอื่นนี่อยู่บ่เป็นแล้วแหละ
หมองมีหมองอยู่
แม่
ฝนก็สิลงมาได้นี่
รีบ
ก่อน
นั่นนี่เนาะ
รีบเข้ารีบบอกเลยนี่แต่ฝนมาแห้งออกแกงนี่เช็ดเฮาสินอนอยู่ไส ไปขอนอนน้ำเอื้อมันตาเพิ่นแหละ <laughs> มาโอเคพ่อแม่พี่น้องเลยวันนี้ใกล้สิฮอดบ้านของเพิ่นอีกเดี๋ยวสิโทรอันเดี๋ยวสิถ่ายเบิ่งอีกเนาะนึกว่าโทรแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย โดยตอนนี้ทางสิบุญฮอดทางแวะเข้าเพื่อนของเอ้ยบรรตาแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย มองนี่หันง่ายอยู่มองนี่ผู้ไปยากอยู่มองครึ่งกลางพุ่นเนาะ โดย แต่ทางสบุญหันสิย่างเข้าไป หา ทางเอ้ยบรรตาพ่อแม่พี่น้องเลยตอนนี้ทางบอทมีเพิ่นหาหมองกับรถที่จอดรถไว้หมองนี่ก่อน แล้วจะได้ย่างเข้าไปตอนนี้ โอ้ในรถผู้โดยสารมันก็แล่นอยู่ในหมู่บ้านนี่เนาะ โอ้ เขาแบบมีอย่างแบบชื่อของฝากของต้อนนี่ฝากมารถผู้โดยสารเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเลย บางคนก็ขี่รถผู้โดยสารมา คนโบราณรถผู้โดยสารมันก็ โอ้ย เราต้องมีก็สิจอดรถไว้นี่เนาะทางเฮาก็สิย่างเข้าไปผู้ ข้างในผู้พ่อแม่พี่น้องเลยอ้าวทุก ค่ะทางมาตรงนี้ก่อนตอนนี้ ก็สิย่างเข้าไปฮอดแล้วก็ย่างออกมาอีก ตอนท้องน้ำพิงหันบ่กล้าย่างนะตอนนะ ตอนนี้ยังดี พอดีสิเข้าไปหาทั้งเอ้ยวันตาไปพี่น้องเลยมีข่าวมาบ่ดีเนาะไปถามไทยเอ้ยเพิ่นว่าแม่นแท้เด้อบ่แม่น เรื่องสิเป็นจังใดเฮาก็ค่อยไปถามเอ้ยเพิ่นก่อนเฮาก็บ่กล้าเว้าไปก่อนเนาะ โดยเรื่องลูกสาวของเราไปพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ทางผู้ใหญ่เพิ่น ที่ได้ชดซอยเขามาเพิ่นก็ฮู้เรื่องราวเรื่องเอ้ยวันตากับลูกกับน้องนางเนี่ยเนาะ เพิ่นก็ได้ให้สบุญเข้ามาเบิ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เข้ามาก็มันก็ช่วงนี้หน้าฝนนี่ก็ฝนก็สิลงมาอีกแล้วนี่เฮาก็เผาไปเผามาเผาออกเผากลับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางแม่ฮักพ่อฮักของน้องนางเพิ่นก็เป็นห่วงเป็นใย นี่ทางสบุญก็ได้ผ่านมาทางนี้เดี๋ยวสิเข้าไปลุยน้ำกันเลยมื้อนี้ สิยากหรือว่าลำบากก็ไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ โอ้ย เรื่องเล่าจะเป็นจังไรให้เข้าไปติดตามทางช่องสบุญบ้านนาอีกที่หนึงพ่อแม่พี่น้องอันนี้ช่องแม่น้องน้ำพิงหันท้ายตอนรถค่าเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งน้ำกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าความลำบากความโหดเป็นจังไร เพื่อสิมาถึงจุดนี้ได้บ่แม่นพาไผเฮ็ดก็สิได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มึงเฮ็ดได้กูเฮ็ดได้มันบ่แม่นเนาะเฮ็ดกะเฮ็ดความดี มันบ่แม่นแนวแข่งกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เรื่องจิตเรื่องใจนำกันเพราะแม่นว่าท่านได้ท่านเฮ็ดไผเฮ็ดไผได้มันก็บ่แม่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเรื่องน้ำใจเรื่องแล้วก็เรื่องนิสัยใจคอกัน สิเฮ็ดด้วยจริงใจหรือว่าเฮ็ดแค่บางผลประโยชน์เฮาก็บ่ฮู้เนาะเนาะโดยแต่นี่ทางเฮาก็ บ่ได้หวังหยังพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ด้วยใจเนาะโดย ป้าตอนนี้ทั้งสบุญกับบ่าวทองมีหันจะได้เดินทางเข้าไปก่อนบัดนี้ย่างเข้าไปก่อนเนาะ เรื่องไอ้ที่สบุญเว้า เรื่องเงินเอื้อยบรรตาได้รับข่าวมา สิเป็นเรื่องจังใดเฮาก็เข้าไปเบิ่งน้ำกันอีกที่หนึงเฮาก็บ่กล้าเว้าก่อน เป็นเรื่องรายละเอียดแบบไรเข้าไปถามน้ำเอื้อยเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย ไป่ะว่าตรงนี้ป้าบัดนี้เฮา จะได้เดินทางเข้าไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย สำหรับคลิปนี้ทางสุบุญหันจะได้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ยต้องขอบคุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีที่ขอมาชมคลิป ตั้งแต่ต้นจนจบดักกับบ่ขามโฆษณาทางช่องแม่น้องน้ำผิงเนาะแล้วก็ติดตามได้ตลอดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย สำหรับคลิปนี้ทั้งสาวบุญและกับเบาทองมีก็จะได้ดำลาไปแล้วขอกล่าวว่าสบายดี สบายดีเนาะโดยป้าบันนี้ติดตามน้ำกันน้ำซ่องสาวบุญบรรณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย